วันนี้จะมาสอนใช้ F.A.N.B.O.Y.S เป็น EP สุดท้ายนะครับ อีก 7 ข้อนะครับ มาดูว่าเราจะสามารถตอบได้คะแนนเต็มหรือเปล่านะครับ สามารถจำได้ไหมว่า F.A.N.B.O.Y.S เนี่ยคืออะไรบ้างและมันใช้ยังไงนะครับ มาดูกันเลย ถ้าพร้อมแล้วขอช่วยแวะกด like เบาๆให้ 1 ทีนะครับ ขอบคุณครับ F.A.N.B.O.Y.S คืออะไรครับ คือตัวย่อที่ช่วยในการจำคำเชื่อมทั้ง 7 คำนะครับ ที่ใช้เชื่อมระหว่างคำก็ได้ วลีหรือประโยคเนี่ยที่มีความสำคัญเท่ากัน F คือ for เชื่อมประโยคเพื่อบอกสาเหตุนะครับ เพราะว่าหรือว่าเนื่องจาก A คือ and นะครับ เชื่อมประโยคที่สอดคล้องกันเอง N คือ nor เชื่อมประโยคเพื่อบอกว่าไม่ทั้งสองนะครับ B คือ but เชื่อมประโยคเพื่อบอกว่ามันขัดแย้งกันนะครับ แล้วก็ O คืออะไร or เชื่อมประโยคเพื่อให้ทางเลือกนะครับ อันนี้หรืออันนี้ Y คือ yet นะครับ เชื่อมประโยคที่ขัดแย้งกัน คล้ายๆกับ but นะครับ แต่ว่าอันเนี้ยจะเป็นขัดแย้งแบบคาดไม่ถึงนะครับ ไม่ใช่แค่แต่นะแต่จะแปลว่าแต่ถึงอย่างนั้นนะครับ แล้วก็สุดท้ายคือ S คือ so ใช้เชื่อมประโยคเพื่อบอกผลลัพธ์ที่ตามมานะครับ จะใช้คู่กับ for เนาะ for บอกสาเหตุว่าทำสิ่งนี้เพราะอะไร so บอกว่า เกิดสิ่งนี้ขึ้นแล้วยังไงต่อนะครับ ผลที่ตามมาคืออะไรนั่นเอง ถ้าพร้อมแล้วไปทำแบบฝึกหัดกันครับ ข้อแรกครับ They didn't call me blank did they send an email พวกเขาเนี่ยไม่ได้โทรหาฉันนะครับ อันนี้บอกว่าเขาส่งอีเมลมา ตอบอะไรดีครับ or but หรือว่า nor ดูขัดแย้งไหมครับ หรือว่าดู สอดคล้องกัน หรือว่าเป็นทางเลือกอันใดอันหนึ่งครับ วรรคแรกเป็นอะไรครับ มาดูวรรคแรกก่อน They didn't call me เป็นประโยคปฏิเสธนะครับ บอกว่าเขาไม่ได้โทรหาฉัน อันนี้ดูเหมือนว่าเขาส่งอีเมลมาดูเหมือนเป็นประโยคธรรมดาเนาะบอกเล่าธรรมดา ต้องใช้อะไรครับ สังเกตว่าหลังช่องว่างเป็น did they ทำไมถึงมี did ตรงนี้เข้ามาแทรกครับ ถ้าปฏิเสธตามด้วย verb to do นะครับ แล้วก็ตามด้วยสรรพนามแบบนี้ใช้ nor ถูกต้องครับ เป็นการบอกว่าเขาไม่ได้โทรหาฉัน แล้วก็ไม่ได้ส่งอีเมลหาฉันด้วยนะ เราถ้าเกิดเป็น or นะครับ จะกลายเป็น they didn't call me or send an email แปลว่าอะไรครับ เขาไม่ได้โทรหาฉันหรือส่งอีเมลหาฉันอันนี้คืออันใดอันหนึ่งนะครับ หรือ They didn't call me but they sent an email เขาไม่โทรหาแต่เขาส่งอีเมลมานะครับ ถ้าเกิดใช้ or กับ but จะต้องเป็นแบบนี้นะครับ แต่ตรงนี้เป็น did they นะครับทำไม เพราะว่า nor เนี่ยก็เหมือนกับ not นั่นเองนะครับ ก็จะกลายเป็น they did not send an email เข้าใจได้ถูกไหมอันนี้ก็ they did not call me they did not send an email แบบนี้ก็เหมือนกับว่าอันนี้ก็ไม่ได้ทำ อันนี้ก็ไม่ได้ทำนั่นเองนะครับ จึงต้องมี verb to do มาช่วยนั่นเองใช้ nor เชื่อมประโยคนะครับ เพื่อสื่อว่าไม่ทั้งสอง ตัวอย่างเพิ่มเติม She doesn't like coffee nor does she drink tea. เธอไม่ชอบกาแฟและไม่ดื่มชาด้วยเป็นการบอกว่าอันนี้ไม่ อันนี้ก็ไม่ สังเกตว่า nor ตามด้วย does นะครับกริยาช่วยแล้วก็สรรพนามเดียวกันเนาะ อันนี้ they นี่ก็ they อันนี้ she ก็ she นะครับ เพื่อเป็นการย้ำว่าอันเนี้ยไม่ทำอันนี้แล้วก็ไม่ทำอันนี้ด้วย เธอไม่ชอบกาแฟแล้วก็ไม่ดื่มชาด้วยนะครับ หรือ I don't eat raw fish nor do I eat raw meat. ฉันไม่กินปลาดิบและไม่กินเนื้อดิบด้วยนะ nor ตามด้วย do กริยาช่วยนะครับ แล้วก็สรรพนามเดียวกันคือ I do not eat raw meat. She does not drink tea นะครับพอเห็นภาพเนาะว่า nor ทำไมถึงใช้แบบนี้นะครับ แล้วก็มีกริยาช่วยสรรพนามเพื่ออะไรนั่นเอง ข้อ 2 ครับ The car broke down blank we call the mechanic. รถเสียนะครับ เราเรียกช่าง เราโทรหาช่างนะครับ ใช้อะไรดีครับ so เป็นการบอกผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากสิ่งนี้ for บอกสาเหตุของการทำสิ่งนี้นะครับ but สิ่งที่ขัดแย้งกันเอง น่าจะเป็นอะไรครับ รถเสียตรงนี้เป็นอะไร น่าจะเป็นสาเหตุใช่ไหม เพราะอะไรนะครับ เกิดอะไรขึ้น รถเสียตรงนี้ล่ะ เราโทรเรียกช่างนะครับ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาจากสิ่งนี้นะครับ ใช้ผลลัพธ์แบบนี้นะครับ ตอบอะไรครับ ตอบ so นั่นเองนะครับ เพราะว่ารถมันเสีย ดังนั้นเราจึงโทรเรียกช่างนะครับ เป็นผลลัพธ์ที่เกิดจากสิ่งนี้นั่นเอง ใช้ so เชื่อมประโยคเพื่อบอกผลลัพธ์ที่ตามมานะครับ รถเสียดังนั้นจึงเรียกช่างนะครับ อันนี้ He was late so he missed the beginning of the meeting. เขามาสายนะครับ อันนี้สิ่งที่เกิดขึ้น และเกิดอะไรขึ้นตามมาครับ ดังนั้นเขาจึงพลาดช่วงแรกของการประชุมนั่นเอง หรือครับอันนี้ The internet was down. อินเทอร์เน็ตล่มครับ อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วยังไงต่อ ดังนั้น I couldn't buy the ticket in time ฉันจึงไม่สามารถ F ตั๋วได้ทันเวลาโอ้โหเคยเป็นไหมครับ จะจองตั๋วเน็ตล่มครับ เลยอดเลยนะครับอันนี้ก็ใช้ so นะครับ เพื่อบอกสิ่งที่ตามมาหลังจากสิ่งนี้เกิดขึ้นนั่นเอง ข้อ 3 ครับ He didn't eat breakfast blank he was in a rush. เขาไม่ได้กินอาหารเช้า แล้วก็บอกว่าเขากำลังรีบ น่าจะเป็นอะไรครับ for บอกสาเหตุนะครับของการทำสิ่งนี้ but ขัดแย้งกัน so เป็นผลลัพธ์ที่ตามมาหลังจากสิ่งนี้ครับ น่าจะเป็นอะไรดี ขัดแย้งไหม ไม่น่าจะขัดแย้ง น่าจะเป็นเหตุเป็นผลกันเนาะเขาไม่ได้กินอาหารเช้า ดังนั้นเขาจึงเร่งรีบ หรือว่าเขาไม่กินอาหารเช้า เพราะว่าเขากำลังรีบ น่าจะเป็นอันไหนครับตรงนี้น่าจะเป็นผลถูกไหมเขาไม่ได้กินอาหารเช้าเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็นี้เป็นอะไร เป็นสาเหตุว่าทำไมถึงไม่ได้กินเพราะอะไร เพราะว่าเขาเนี่ยรีบกำลังรีบนะครับ ตอบข้อ A ถูกต้องครับ He didn't eat breakfast for he was in a rush. เขาไม่ได้กินอาหารเช้าเลย เพราะว่าเขาเนี่ยกำลังรีบนั่นเองนะครับ เป็นสาเหตุของการทำสิ่งนี้นะครับใช้ for เชื่อมประโยคเพื่อบอกสาเหตุนะครับ จะแปลว่าเพราะว่าหรือว่าเนื่องจากนะครับ ตัวอย่างเพิ่มเติม We must hurry for the meeting is about to begin. เราต้องรีบนะครับ เพราะว่าการประชุมเนี่ยกำลังจะเริ่มแล้วนะครับabout to เนี่ยแปลว่ากำลังจะนั่นเองนะครับ about to begin ก็คือกำลังจะเริ่ม เราต้องรีบ แล้วก็ทำไมล่ะ อ๋อ เพราะว่าการประชุมกำลังจะเริ่มแบบนี้นะครับ ใช้ for บอกเหตุผลนะครับ ต่อมา I was late for work ฉันไปทำงานสาย อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะอะไรล่ะ ทำไมล่ะ อ๋อ เพราะว่า there was a traffic jam เพราะว่ารถมันติดนะครับ อันนี้ก็เอาไปใช้เป็นข้ออ้างได้นะครับ จะฟังขึ้นไม่ขึ้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ข้อ 4 ครับ You can either watch Thai sub blank Thai dub. คุณสามารถจะดูหนังซับไทยหรือว่าพากย์ไทยก็ได้ใช้อะไรดีครับ or and nor or ก็คืออันใดอันหนึ่งนะครับ and คือและทั้งสองเลยนะครับ nor คือไม่ทั้งสอง น่าจะเป็นอะไรครับอันนี้คือซับไทยนะครับกับพากย์ไทย น่าจะเป็นและหรือว่าหรือหรือว่าไม่ทั้งสองครับ สังเกตว่าในประโยคเนี่ยมีคำว่า either นะครับ either ต้องคู่กับ or นะครับ ส่วน neither คู่กับ nor นะครับ อันนี้ไม่ใช่แน่นอนนะครับ อันนี้เป็น either คู่กับ or ตอบข้อ A ถูกต้องครับ You can either watch Thai sub or Thai dub. คุณจะดูหนังภาคไทยซับไทยหรือว่าพากย์ไทยก็ได้นะครับ เป็นการเลือกอันใดอันหนึ่งนะครับ either or ใช้ or เชื่อมประโยคที่ให้ทางเลือกนะครับ ไม่ใช่ 2 อันพร้อมกันเนาะ เป็นอันใดอันหนึ่งนะครับ ตัวอย่างเพิ่มเติม Your phone might be either on the table or the sofa. มือถือของคุณอาจจะอยู่บนโต๊ะหรือบนโซฟา เป็นไหมครับ มือถือชอบหายอยู่ไหนก็ไม่รู้นะครับ บอกว่าอาจจะอยู่บนโต๊ะหรือบนโซฟาก็ได้อันใดอันหนึ่งใช้ either or นะครับ Shall we drive or fly to Bangkok? เราจะขับรถหรือจะนั่งเครื่องบินไปกรุงเทพดี Fly ตรงนี้ไม่ได้แปลว่าบินนะครับ ไม่ได้เป็นนางฟ้านะครับ หมายถึงว่านั่งเครื่องบินเนาะ fly นะครับ drive ก็คือขับรถ หรือว่านั่งเครื่องบินดี อันใดอันหนึ่งนะครับ ใช้ or กับประโยคคำถามนั่นเอง ข้อ 5 ครับ She woke up blank then took a shower. เธอตื่นนอนนะครับ จากนั้นอาบน้ำครับ ใช้อะไรดีครับ but แต่นะ เธอตื่นนอน แต่จากนั้นไปอาบน้ำ or หรือเธอตื่นนอนหรือจากนั้นเธอไปอาบน้ำ She woke up เธอตื่นนอนและจากนั้นเธอไปอาบน้ำ น่าจะเป็นอะไรครับอันนี้บอกว่า woke up นะครับ ระหว่างช่องว่างคือ woke up ก็คือตื่นนอน แล้วก็ took a shower เป็นกริยา 2 อย่างเนาะกิจกรรม 2 อย่างคือตื่นนอนแล้วก็อาบน้ำนะครับ น่าจะเป็นสิ่งที่สอดคล้องกันถูกไหม เป็นสิ่งที่ต่อเนื่องกันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือมี then then เนี่ยแปลว่าและหลังจากนั้นนะครับ ใช้คู่กับ and ตอบข้อ C นั่นเองนะครับ and then แปลว่าและหลังจากนั้นนั่นเองนะครับ She woke up and then เธอตื่นขึ้นมานะครับ และหลังจากนั้นก็ไปอาบน้ำนั่นเองนะครับ เราใช้ and เชื่อมคำหรือวลีที่มันสอดคล้องกัน อันนี้ก็เน้นเป็นลำดับเนาะทำอันนี้แล้วก็ไปทำอันนี้นะครับ ตัวอย่างเพิ่มเติม I finished my homework and then played football. ฉันทำการบ้านเสร็จแล้วและหลังจากนั้นก็ไปเตะบอลหรืออันนี้ครับ We ate dinner and then watched Netflix. มีใครเป็นบ้างครับ บางคนก็กินไปดูไปเนาะเรากินข้าวเย็นและหลังจากนั้นก็ดู Netflix นะครับ อันนี้ and then เป็นของคู่กันนะครับ เป็นการบอกลำดับมาทำอันนี้เสร็จแล้ว แล้วก็ไปทำสิ่งนี้ต่อนั่นเอง ข้อ 6 ครับ He works hard blank he doesn't earn much money. เขาทำงานหนักครับ เขาไม่ได้รับเงินมาก น่าจะเป็นอะไรครับ for ก็คือเป็นสาเหตุของสิ่งนี้ or คือหรืออันใดอันหนึ่ง but คือขัดแย้งกันวรรคแรกบอกว่า works hard ทำงานหนัก วรรคหลังบอกว่าไม่ค่อยได้เงินเท่าไหร่ ดูยังไงครับ น่าจะขัดแย้งถูกไหมทำงานหนักควรจะได้เงินเยอะ แต่ความเป็นจริงแล้วนะครับทำงานหนักก็ได้เงินเท่าเดิมนั่นเองนะครับ ใช้ But นั่นเองนะครับ เขาทำงานหนักแต่เขาได้เงินไม่เยอะเลยนะครับ เหมือนผมทำ YouTube นะครับ ทำเยอะมากแต่ก็ได้เงินแค่นิดเดียวเท่านั้นเองนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ คิดว่าสิ่งนี้มีประโยชน์ก็จะทำต่อไปนะครับ ใช้ but เชื่อมประโยคที่ขัดแย้งกันนะครับ จะแปลว่าแต่นั่นเอง อย่างนี้นะครับขัดแย้งแล้วทำงานหนัก แต่กลับได้เงินไม่เยอะนะครับ หรือ I tried calling her but she didn't answer. ฉันพยายามโทรหาเธอ แต่เธอดันไม่รับสายนะครับ ขัดแย้งกันเนาะ โทรหาก็ควรจะรับใช่ไหมครับ ดังนั้นถ้าไม่รับก็เป็นขัดแย้งกันใช้ but ต่อมาครับ I want to go hiking ฉันอยากจะไปเดินป่า แต่ทำไมครับ ฝนมันกำลังตกก็เลยไปไม่ได้นะครับ แบบนี้ใช้ but ได้เลย ข้อสุดท้ายครับ She is very short blank she can dunk a basketball. เธอตัวเล็กนะครับไม่ตัวเตี้ยนะ เรียกว่าตัวเล็กแล้วกันนะครับ เธอตัวเล็กมากนะครับ อันนี้บอกว่าเธอสามารถดังบาสเกตบอลได้ โอ้โห ผมยังดังไม่ถึงเลยนะครับ แต่ว่าคนนี้น่าจะเก่งจริงๆ เป็นอะไรครับ for ใช้บอกสาเหตุของสิ่งนี้หรือ yet ขัดแย้งกันอย่างคาดไม่ถึง so ใช้บอกผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นหลังจากสิ่งนี้ครับ น่าจะเป็นอะไร อันนี้บอกว่า she is very short เธอตัวเล็กมากนะครับ อันนี้เธอสามารถดังได้ มันน่าจะขัดแย้งกันถูกไหม ตัวเล็กก็ต้องดังไม่ถึง แต่ว่าตัวเล็กกลับดังถึง เป็นสิ่งที่คาดไม่ถึงนะครับใช้ yet ข้อ B นั่นเอง She is very short เธอตัวเล็กมาก แต่ถึงอย่างนั้นเธอก็สามารถดังลูกบาสได้นะครับ โอ้โห สุดยอดไปเลย เราใช้ yet นะครับ เชื่อมประโยคที่มันขัดแย้งกันในแบบที่มันคาดไม่ถึงนะครับ จะแปลว่า แต่ถึงอย่างนั้นนะ ถึงจะตัวเล็กเนี่ย ก็ยังดังได้นะครับ หรืออันนี้ครับ I am tired ฉันเหนื่อยมากนะครับ yet แต่ถึงอย่างนั้น I cannot sleep ฉันก็นอนไม่หลับ มีใครเป็นไหมครับ เหนื่อยมากเลย แต่ว่าก็นอนไม่หลับ อาจจะเหนื่อยจนเครียดแล้วก็กังวลหลายๆอย่างนะครับ ก็หนุนใจว่าขอพระเจ้าช่วยให้ทุกคนที่รู้สึกแบบนี้นะครับ ให้นอนหลับสบายทุกคืนนะครับ ผมก็เหมือนกันเนาะ พยายามที่จะไม่กังวลนะครับ ฝากทุกอย่างไว้กับพระเจ้านะครับ จะได้นอนหลับสบาย อันที่สองครับ She was very busy yet she made time to help me. เธอยุ่งมากนะครับ แต่ถึงอย่างนั้นนะครับ yet she made time to help me. เธอก็ยังหาเวลามาช่วยฉันได้ ยุ่งมากก็ต้องทำไมครับ โอ้ไม่ได้หรอก ไม่ว่าง ไม่ว่าง แต่อย่างนั้นแม้จะยุ่งมาก เธอก็ยังหาเวลามาช่วยได้ เป็นคนที่มีน้ำใจมากๆนั่นเองนะครับ เป็นไงครับ มีใครได้เต็ม 7 ข้อไหมครับ หรือใครได้กี่คะแนนก็พิมพ์บอกในคอมเมนต์ได้นะครับ แล้วก็แบบฝึกหัด 1 ข้อนะครับ She is hungry เธอหิวนะครับ blank she hasn't eaten all day เธอไม่ได้กินอะไรมาเลยทั้งวันครับ ตอบอะไรดีครับ for หรือว่า so for เป็นการบอกสาเหตุนะของสิ่งนี้ so เป็นการบอกผลที่ตามมาหลังจากสิ่งนี้ ตอบอะไรดีครับ พิมพ์ตอบในคอมเมนต์นะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่กดไลค์ ขอบคุณที่ดูจนจบนะครับ ขอบคุณที่กดติดตามกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ